คือบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวตอนค่ำๆเขาจะเปิดไฟนะครับ เป็นอุโมงค์ไฟ แซงแล้วนะ เฮ้ย อันดับแรกนะครับเราก็ต้องมาเช่าจักรยานก่อนนะครับเขาก็จะมีร้านที่ให้เช่าจักรยานอยู่ข้างตลาดอินโดจีนนะครับถ้าเกิดหันไปทางแม่น้ำนะครับผมอยู่ขวามือนะครับตรงตลาดอินโดจีนใหม่นะครับตรงนี้ ก็คือเราเช่า3ชั่วโมงก็จะตกอยู่ที่60 บาทนะครับถ้าใครเช่าเป็นชั่วโมงก็ได้ชั่วโมงละ30 บาทครับผมจักรยานที่ต่อเลือกก็เป็นจักรยานวินเทจแบบนี้นะครับน่ารักน่ารักเหมาะกับเรานะครับจริงๆร้านเนี้ยเขามีจักรยานหลายรูปแบบนะทุกคนก็สามารถมาเลือกได้เลยเยอะแยะจะนั่ง2คนนั่งคนเดียวปั่นคนเดียวก็ได้นะ ลมเย็นมาก สบายนะครับวันนี้ลมไม่แรงคือบรรยากาศดีมากเดี๋ยวตอนค่ำๆเขาจะเปิดไฟนะครับเป็นอุโมงค์ไฟ นะสำหรับเทศกาลปีใหม่นะครับที่นครพนม คือเส้นทางปั่นจักรยานของที่นี่ก็แบบว่าจะผ่านจุดสำคัญต่างๆนะครับอย่างเช่นหอนาฬิกาคืออนุสาวรีย์ของหอนาฬิกาของเวียดนามนะครับผมแล้วก็ผ่านท่าเรือผ่านอินโดจีนผ่านองค์ปู่พญานาคนะครับผมคือกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ต่อทำครั้งที่2แล้วที่มาอยู่นครพนม เห <laughs> มือนเยอะนะเหมือนเยอะคือทำมาแล้ว2ครั้งถ้ากิจกรรมไหนที่ต่อไม่ชอบต่อจะไม่ทำอีกนะ คือแต่ว่าต่อรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าหนาวแบบเนี้ยเราควรมาปั่นจักรยานกับเส้นทางที่เขาทำมาแบบดีมากทุกคน โอ้ชน <laughs> แซงแล้วนะเฮ้ย ถ้าเกิดใครจะมาแวะดื่มน้ำระหว่างปั่นจักรยานหรือว่าเดินท่องเที่ยวนะครับ ก็มีกาแฟสดรถตู้นะครับ อยู่บริเวณเลยลานพญานาคมานะครับ เลยวัดโกสีมานะครับ ก็เปิด ทุกวัน 10:30 ถึง 5 ทุ่มนะครับผมก็แวะมาเขาก็จะมีกาแฟมีนมสดมีขนมปังนะครับผม ร้านน่ารักมาก คือที่นครพนมเนี่ยคือเขาสนับสนุนเรื่องของการ ปั่นจักรยานการออกกำลังกายริมแม่น้ำโขงนะก็คือเขามีโครงการทำทางปั่นจักรยานเนี่ยประมาณ 7 กิโลเมตรนะครับผมตอนนี้สร้างเสร็จประมาณ 18 กิโลแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้เราปั่นได้ประมาณสัก น่าจะ2 กิโลแล้วครับเดี๋ยวเราจะกลับไปดูอุโมงค์ไฟที่เขาตกแต่งเป็นเทศกาลปีใหม่นะครับผมไปดูกัน ตอนนี้คือเราอยู่ที่อุโมงค์ไฟริมฝั่งโขงครับผมที่นี่ก็จะ จัดไฟสำหรับต้อนรับปีใหม่นะครับผมก็คือเส้นทางเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะปั่นจักรยานหรือเดินหรือวิ่งนะครับชมถ่ายรูปได้เลยนะครับสวยงามมากเดี๋ยวต่อจะพาไปชมแล้วกันครับไปเลย การปั่นจักรยานกลางคืนนี่มันสวยสดงดงามขนาดนี้แล้วเราเลนไหนเราต้องเรียนระวัง คืออุโมงค์เนี่ยยาวมาก ตั้งแต่ท่าเรือ นครพนมตื่นหมด ขอทางหน่อยครับ คือไม่รู้จะพูดอะไร แต่ว่าคือให้ชมบรรยากาศว่ามันแบบคือลมเย็นๆลมหนาวกับ บรรยากาศที่เขาตกแต่งมาปีใหม่ก็สามารถที่จะมาปั่นจักรยานมาเดินเล่นมาวิ่งแล้วก็มาพาน้องหมามาได้ด้วย เรียกได้ว่าที่นครพนมอ่ะที่ริมโขงอ่ะคือสนับสนุนการออกกำลังกายอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็น ลู่ปั่นจักรยานทางปั่นจักรยาน ลู่วิ่งนะครับแล้วก็กิจกรรมการออกกำลังกายของทางเทศบาลนะครับเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่ชิลมาก ใครยังไม่เคยปั่นจักรยานริมฝั่งโขงที่นครพนมอ่ะจะต้องมาลองนะครับผมทุกคนเขาออกกำลังกายเราก็มีความรู้สึกว่าการออกกำลังกายมันก็สนุกเหมือนกันนะ วันนี้ก็มาหน้าหนาวก็ คือบรรยากาศแบบดีมากคือปั่นได้ชิวๆปั่นจนถึง ธาตุพนมก็ได้มั้ง อยากให้มาดู ริมฝั่งโขงนครพนมมันสวยขนาดไหนสวยที่แบบตามที่ต่อที่โมไว้ ไหม มาชมกันนะครับผมเพื่อนรออยู่เดี๋ยวเราไปกินข้าวต่อกันนะครับ โอ้ยรอนานเลยลูก
บ๊ายบายเลยดูกล้องดูกล้อง